ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเชื่อกันว่า ถ้าเขียนชื่อคนที่ชอบไว้บนยางลบแล้วใช้จนหมดโดยไม่ให้คนอื่นได้สัมผัส จะทำให้เราได้สมหวังกับคนคนนั้น และนี่คือนางเอก เอ้ย ไม่ใช่ นี่หนูอิน สาวที่ไม่เชื่อทุกทฤษฎี
เพ้อเจ้อ ใครจะไปเชื่อ
นี่คือพระเอก เอ้ย ไม่ใช่ละ นู่น โอม คนที่หนูอินคิดว่าไม่มีทางจะชอบเธอ
ได้รู้อะไรบางอย่าง คนที่เคยเคียงข้าง บางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้